สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE และผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกหนึ่งวันค่ะ กับเรื่องราวคดีดังๆที่ฝนจะนำมาฝากคุณผู้ฟัง ถ้าพูดถึงเรื่องโจรสลัดหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวแล้วก็จะได้ยินชื่อเนี้ยผ่านทางภาพยนตร์หรือชมผ่านละครผ่านหนังก็ว่าไปนะคะเพราะมันน้อยครั้งมากๆที่จะเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับโจรสลัดมาปล้นในประเทศบ้านเรานะคะแต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเกิดขึ้นค่ะและเรื่องราวของคดีนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของตำรวจไทยก็ว่าได้ค่ะด้วยฝีไม้ลายมือในการสืบสวนสอบสวนต้องเรียกได้ว่าเป็นชั้นเซียนเลยทีเดียวในการไล่ล่าคนร้ายที่สามารถจับกุมได้ยกแก๊งนะคะ ด้วยสถานที่เกิดเหตุที่มันเป็นกลางทะเลแล้วก็แทบจะไม่มีหลักฐานใดๆปรากฏเลยนะคะแต่ว่าการทำงานของตำรวจไทย ก็สามารถนำไปสู่การจับโจรสลัดในครั้งนั้นได้เดี๋ยววันนี้10นาทีคดีดังนะคะจะพาทุกท่านย้อนรอยไปเมื่อวันที่2ตุลาคมปี 2556 กับเหตุการณ์ปล้นอย่างอุกอาจนะคะในการกวาดเงินมูลค่ากว่า120ล้านบาท โดยวันนั้นนะคะก็มีการได้รับแจ้งเหตุจากเรือสถาพรวัฒนาว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนบุกปล้นเรือกลางทะเลอ่าวไทยใกล้กับเกาะโลซินที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีโดยเรือดังกล่าวค่ะได้บรรทุกธนบัตรสกุลดอลลาร์สิงคโปร์มูลค่า 2,600,000 เหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆสัก65ล้านบาท รวมไปถึงมีธนบัตรสกุลลิงกิตของมาเลเซียมูลค่า 5,600,000 ลิงกิตซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 54,880,000 บาท รวมกันทั้งสิ้นก็ราวๆ 119,880,000 บาท เมื่อตำรวจรับแจ้งนะคะก็ตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจและก็ยังสงสัยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่ผู้รับมอบอำนาจในการขนเงินนะคะก็คือบริษัทเจ้าของเงินเนี่ยซึ่งเป็นการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการรับแลกเงินตาเปลี่ยนเงินตาระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามาร้องทุกข์ด้วยตนเองก็เลยทราบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง เนื่องจากจะนำเงินนะคะดังกล่าวเนี่ยไปให้ลูกค้าที่เกาะโลซิน แต่ว่าก็มาถูกปล้น ตำรวจจึงเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แล้วก็กลายมาเป็นคดีปล้นครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศไทย เหตุโจรสลัดดักปล้นนั้นอย่างที่บอกเขาว่ามันเคยเกิดขึ้นอยู่เนืองๆ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยแตกต่างออกไป สิ่งที่ตำรวจรู้ก็มีเพียงแค่เสียงวิทยุสุดท้ายจากเรือลำดังกล่าว ที่ส่งมาถึงศูนย์วิทยุว่ามีโจรสลัด โดยใช้เรือเร็วเข้ามาประกบ แล้วก็ระดมยิงที่เริ่มจากการยิงใส่ใต้ก๋งเรือนะคะ แล้วก็มีลูกเรืออีก 8 ชีวิต เรียกได้ว่าต่างคนก็ต่างกระโดดหนีตายลงทะเล ซึ่งตอนนั้นก็คาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะเสียชีวิตทั้งหมด คดีแบบนี้นะคะถือว่าเป็นคดีที่ยากมากๆคดีหนึ่ง เพราะไม่มีพยานแล้วก็ไม่มีหลักฐานนะคะ รวมไปถึงเหตุที่เกิดก็เกิดอยู่กลางทะเล การที่จะไล่ล่าคนร้ายเนี่ยก็ตั้งคำถามกลับไปว่าควรจะเริ่มจากตรงไหนควรจะทำอย่างไรดี นี่ก็คือความท้าทายที่ถูกส่งมอบให้กับทางตำรวจนะคะ ซึ่งขณะนั้นนะคะ พันตำรวจเอกทินกรรังมาศซึ่งท่านเป็นผู้กำกับ 6 กองบังคับการปราบปรามในขณะนั้นก็เป็นหัวหน้าชุดที่ลงพื้นที่ไปจัดการกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตำรวจเชื่อว่าเงินที่หายไปนั้นอาจจะวนเวียนอยู่ในพื้นที่ สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องตามหามันให้เจอบริษัทเจ้าของเงินระบุว่าเขาได้ทำสัญลักษณ์ไว้ที่เงินดังกล่าว จึงได้นำข้อมูลนี้มาให้กับตำรวจ และตำรวจก็งัดแผนเด็ดออกมาทันทีค่ะ ด้วยการขอความร่วมมือไปที่สถานประกอบการที่แลกเงิน ด้วยการดันอัตราแลกเงิน2สกุลที่ถูกปล้นเนี่ยให้สูงมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการล่อใจให้แก๊งโจรสลัดงัดเงินที่ปล้นเนี่ยออกมาแลก แค่ไม่กี่วันค่ะกับดักแรกก็สามารถทำงานได้สำเร็จ วันที่ 6 ตุลาคม 2556 ญาติของแก๊งโจรก็ตกหลุมพรางกินเบ็ดที่ตำรวจได้วางไว้ ด้วยการนำธนบัตร 1,000 ดอลลาร์สิงคโปร์จำนวนเงิน 100,000 ดอลลาร์มาแลก ซึ่งปกติแล้วนะคะแบงค์พันดอลลาร์สิงคโปร์นั้นไม่ค่อยมีใช้กันในประเทศไทยสักเท่าไหร่ เมื่อล่อโจรออกมาได้จากถ้ำแล้วนะคะ ก็ตำรวจก็ยังไม่ผลีผลามค่ะ ก็ค่อยๆติดตามเส้นทางการเงินรวมถึงติดตามดูพฤติกรรมผู้ที่เกี่ยวข้องทีละคนทีละคน รวมไปถึงสังเกตดูว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยที่จะนำเงินมาแลกบ้าง ตำรวจทำงานพร้อมกันหลายทีมค่ะ ทีมหนึ่งติดตามนายทวีนิตปราณจนแน่ใจว่านายทวีคือหนึ่งในคนร้ายแน่ๆ เพราะตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ผิดปกติ วันที่ 8 และวันที่ 9 ตุลาคม 2556 มีเงินเข้าบัญชีกว่า 4 ล้านบาท เมื่อตำรวจแน่ใจดังนั้นนะคะ จึงออกหมายค้นและบุกค้นบ้านของนายทวีระหว่างที่กำลังพูดคุยกับนายทวีอยู่นั้น นายทวีออกอาการมีพิรุธค่ะ แม้ปากจะปฏิเสธทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ตำรวจถาม แต่สัญชาตญาณของตำรวจรู้ว่ามันมีอะไรผิดสังเกต เพราะระหว่างการพูดคุยกันอยู่นั่นเองค่ะ สายตาของนายทวีนั้นมักจะเหลือบมองไปที่เตียงนอน ตำรวจที่กำลังสอบถามจึงรู้ทันทีว่ามีอะไรแน่ๆ และก็เรียบร้อยค่ะ เมื่อตำรวจตรวจสอบก็พบเงิน 200,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ โดยหลักฐานนี้มัดแน่นไม่หลุด สิ่งที่ทำได้ก็คือเปิดปากรับสารภาพ พร้อมกับนำไปสู่การจับกุมเพื่อนร่วมแก๊งอีก 3 คน รวมทั้งสิ้นเป็น 4 คน และยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่ตำรวจต้องติดตามนายทวีสารภาพว่าได้ร่วมกับนายพันหรือเม้งสังทอง ซึ่งอดีตเคยเป็นไตเรือนะคะที่ถูกไล่ออกจากบริษัท จึงเกิดความแค้นและก็ทราบความเคลื่อนไหวของการส่งเงินในครั้งดังกล่าวนะคะ จึงได้มาชักชวนเพื่อนร่วมกันทั้งสิ้น 8 คน วางแผนปล้นโดยการมีทิ้งหนอนบ่อนไส้ไว้ในบริษัทนั่นก็คือนายอาคมหรือคมภูลชนะ เป็นหนึ่งในลูกเรือที่ขนเงินในวันนั้นก็จะทำหน้าที่คอยส่งสัญญาณ เมื่อถึงเวลาปล้นค่ะ แก๊งโจรสลัดนะคะนั่งเรือเร็วประกบพร้อมอาวุธครบมือ ก็ได้บุกขึ้นเรือ จากนั้นนายคมหนึ่งในหนอนบ่อนไส้นะคะ ที่อยู่ร่วมกระบวนการเนี่ยก็บอกให้เพื่อนๆกระโดดหนีลงน้ำไป เมื่อทุกคนกระโดดหนีลงน้ำค่ะ แก๊งโจรกลับไม่ปราณีนะคะ ได้ใช้อาวุธไล่ยิงคนที่ลอยคออยู่ในน้ำจนตายหมดนะคะ จากนั้นก็รับนายอาคมขึ้นเรือ เมื่อได้เงินจำนวนมากก็ขนเงินขึ้นเรือสปีดโบ๊ท จากนั้นก็จมเรือขนเงินทิ้งกลางทะเล ต่อมาได้นำเรือสปีดโบ๊ทขึ้นบกที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็จุดไฟเผาเรือสปีดโบ๊ทเพื่อเป็นการทำลายหลักฐาน มาตรการไล่ล่าแก๊งโจรสลัดใช้เวลาเพียง 23 วัน ก็สามารถจับกุมคนที่เหลือได้ยกแก๊ง และก็ได้ตามทรัพย์สินคืนกลับมาให้กับเจ้าของทรัพย์นะคะ ราวๆสัก 100 ล้านบาท งานนี้ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของกองกำกับการ 6 กองปราบปราม ถึงแม้จะหาหลักฐานเรือที่ถูกปล้นไม่พบ และศพที่หายไปกับทะเล แต่ด้วยหลักฐานต่างๆที่ติดตามภายหลังก็ทำให้ศาลเชื่อในสำนวนสอบสวน โดยตำรวจได้กันตัวนายอาคม ซึ่งทำหน้าที่เป็นหนอนบ่อนไส้ในเรือไว้เป็นพยาน เนื่องจากก่อนจะลงมือนายอาคมก็โดนข่มขู่ให้ยอมทำตาม ต่อมาศาลชั้นต้นก็ได้พิพากษาประหารชีวิตจำเลยทั้ง 7 คน ยกเว้นนายอาคมฐานความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดอันเป็นโจรสลัดและความผิดฐานปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่คำให้การของจำเลยที่ให้การต่อชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์อยู่บ้าง จึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต ต่อมาศาลอุทธรณ์ได้อ่านคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น และมีบางส่วนต่อสู้คดีในชั้นศาลฎีกา แต่ก็ได้ถอนคำร้องในเวลาต่อมา เรียกได้ว่าคดีนี้ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของตำรวจไทยอีกหนึ่งคดีเลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าทำงานกันเก่งจริงๆมีการวางแผนล่อให้คนร้ายนำเงินออกมาใช้ แล้วก็ตามจับกลุ่มได้สำเร็จ ก็ต้องขอชื่นชมการทำงานอย่างเต็มที่ของตำรวจไทยด้วยนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งคดีดังที่เกิดขึ้นในบ้านเราค่ะ คุณผู้ฟังฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ รวมไปถึงถ้าอยากแนะนำคดีดังๆอะไรนั้นก็สามารถพิมพ์ไว้ได้นะคะ แล้วฝนก็จะไปตามอ่านตามตอบคอมเมนต์ แล้วก็นำเรื่องราวที่คุณผู้ฟังแนะนำมาบอกเล่าให้เพื่อนๆแฟนๆรายการได้ติดตามรับฟังกัน วันนี้หมดเวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังแล้วนะคะ กลับมาพบเจอกันใหม่ใน episode หน้า ต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ